มาเข้าสู่ช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่นะคะ วันนี้มีความหมายและคำศัพท์ของคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ มาฝากเรานะคะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ พร้อมกับเกร็ดความรู้ดีๆ ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ วันนี้อาจารย์จินนี่ก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ซึ่งตอนนี้หลายคนอาจจะได้ยินคำว่า soft power นะคะ แล้วก็อาจารย์จินนี่จริงๆก็เคยพูดเรื่องเกี่ยวกับ soft power ไปแล้ว ทีนี้หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะ soft power เนี่ยคืออะไรนะคะพอเราคิดถึง soft power มันจะมีอีกคำหนึ่งตามมาค่ะ นั่นก็คือ hard power soft ตัว soft คำเดียวอะค่ะ ก็จะแปลว่าอะไรที่มันอ่อนๆ นิ่มๆ ใช่ไหมคะ ส่วน hard hard คือแข็ง อะไรที่มันต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแปลคำว่า soft power ค่ะ ถ้าแปลตรงตัวก็คืออำนาจอ่อนใช่ไหมคะ แต่ว่ามันหมายถึงการขยายอำนาจ การขยายอิทธิพล การเปลี่ยนแปลงทางความคิด การทำให้คนอื่นหรือผู้คนนะคะมามีส่วนร่วม เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้อื่นได้ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องใช้อำนาจบังคับขู่เข็นเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อำนาจทางการทหารมาบีบบังคับให้ประเทศต่างๆ ยอมทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ตามที่เราต้องการ นี่แหละค่ะ คือคำว่า soft power เช่น ตอนนี้ประเทศที่มี soft power ที่เข้มแข็งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ South Korea South Korea ก็คือเกาหลีใต้ค่ะ เห็นได้จากอะไร นี่เลยค่ะ ซีรีส์เกาหลี พี่ไทยเราดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็ตามไปดูสถานที่จริง location จริงๆว่า อ๋อเนี่ยเกาะเซจูเป็นยังไงนะ อ๋อ กิมจิเกาหลีจริงๆเนี่ย original จริงๆอ่ะ อร่อยแบบไหนนะ นี่คือวัฒนธรรมเกาหลีค่ะ วัฒนธรรมที่เป็น soft power ทีนี้ประเทศไทยเราค่ะ ก็มีการยกเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือ One Family One Soft Power นั่นเองนะคะ ทีนี้จริงๆอ่ะ Soft Power ของประเทศไทยเรามีเยอะมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นถ้าเราจับตัวบุคคลเนี่ย จินว่าทุกคนน่าจะต้องนึกออกเลยนั่นก็คือน้องลิซ่า ซึ่งตอนนี้น้องกลายเป็น the global ambassador ไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกไปแล้ว ซึ่งมีอิทธิพลกับหลายๆคนมากๆ ถามว่าทำไมเราถึงบอกว่าน้องมีอิทธิพล เอาเป็นแค่ว่าน้องเนี่ยมีคนติดตามทาง Instagram นะคะ Instagram ก็คือเป็นสื่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ ซึ่งทั่วโลกนิยมมากๆนะคะ คล้ายๆกับ Facebook เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเราเรียกกันว่า ไอ จี หรือ Instagram น้องมีคนติดตามเนี่ยกว่า เก้าสิบ ล้านคนนะคะ ทั่วโลก มันแค่น้องหยิบจับอะไรหรือพูดอะไรนิดเดียวอะค่ะ มันก็สะเทือนทั้งโลกแล้ว เอาเป็นว่าเราจะเห็นตัวอย่างชัดๆเลยแค่น้องบอกว่ากลับมาบุรีรัมย์แล้วน้องอยากจะกินลูกชิ้นนะคะ แค่คำนี้ประโยคนี้เองจากรายการที่คุณวูดดี้สัมภาษณ์ ก็ทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ลูกชิ้นยืนกินที่ทั่วประเทศไทยเลย ก็อยากจะมาชิม อยากจะมาลิ้มรสลูกชิ้นยืนกินที่ประเทศไทย ก็ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดบุรีรัมย์เราได้ ต้องบอกว่าแม่ค้าลูกชิ้นเนี่ยรวยเป็นกอบเป็นกำมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะคือ soft power นั้นประเทศไทยเราอะค่ะ ก็จะมีเรื่องของ food ก็คืออาหารที่สามารถนำมาเป็น soft power ได้ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย เอ่อ ผัดกระเพรา or papaya salad ส้มตำ ถ้าเรานึกถึงอาหารไทยที่เป็น soft power นะคะ ที่ต่างชาติชอบแล้วก็มาถึงเมืองไทยแล้วอยากลองลิ้มชิมรสนะคะ ต้มยำกุ้งนี่เลยค่ะ ถ้าเราแค่ใส่ความเป็นวิถีชีวิตของคนไทยลงไป มี story ใส่ลงไปในการทำอาหาร การปรุงอาหารแต่ละอย่าง เราก็สามารถทำให้มันเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ได้ อีกอันนึงค่ะ นอกจากอาหารไทย เราคิดถึงประเพณีวัฒนธรรมไทยค่ะ festival อย่างเช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์ ซึ่งต่างชาติมาสงกรานต์ที่ประเทศไทยเยอะมากๆค่ะ ก็สามารถเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ได้ เหล่านี้ค่ะ เราสามารถผลักดันทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเราอะโตได้ด้วยสิ่งเล็กๆที่เป็นอำนาจอ่อนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ช่วยกันได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราลองสำรวจดูแล้วกันนะคะว่า เอ๊ะ ใกล้ๆตัวเรา เรามี ซอฟต์พาวเวอร์ อะไรบ้าง ที่เราจะสามารถทำให้คนข้างนอกเนี่ยรับรู้ได้ว่า this is my soft power นี่คืออำนาจอ่อนของเรา นี่คือ soft power ของเราที่มันจะเป็นพลังผลักดันทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ